ครับ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดท่านพระครูศรีรัตนาภิวัฒน์นะครับก็เดินทางมาถึงแล้ว ท่านเจ้าคุณพระศรีประจันตคณาภิบาลนะครับ หลวงพ่อเล็กนะครับท่านพระครูวิราชกาญจนธรรม
อ่ะแล้วอาจารย์
มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
อาจารย์ได้บันทึกใส่ในในเออ อ๋อถ้าใส่แล้วใส่แล้วให้ข้อบันทึกกันไหม
ต่อไปขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมกันกล่าวคำถวายสังฆทานเพื่อเราจะได้ทำพิธีตักบาตรต่อไปนะครับ
กล้องใครครับ
ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังกโรมะเส
ยังอยู่ป่ะครับเนี่ยกล้องว่ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้โหเห็นข้าวมันไก่เลยหิว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ เดี๋ยวจะทอดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
แซวเล่น
ภัตตานิ
เห็นข้าวมันไก่เมื่อกี้เขาเอามาจากบ้านเลยหิว
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ
ไม่ใช่ยาผม
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
คนไหนไม่รู้จัก
อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ
คนไหน บอกกูให้ที่คนไหน
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอเชิญรับพรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส
อาจารย์เอาฟิลเตอร์แซงลงครับ มันมืดโฟกัสมันไม่เข้า
ยะถา
มุ่งฟิลเตอร์แซงลงเลยครับ
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวสัพพิติโย
มึงถึงเจอแซงลงเลย
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันต
มันลงเลยครับนั่นแหละมันมืดไปพอมันมืด
รา ยโย
พอมันมืดแล้วโฟกัสมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ
สุขี ที ขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจ
เมื่อ
ตุสัพพะโร
มุนลงมุนลง
โค
อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่ง
วินั
ไม่ใช่อันเมื่อกี้แหละ
ส ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจังพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พลังโส อัต
ครับผม
รัตโต สุขิโตวิรุณโน พุทธศาสเนอโร สุขิโต โหหิสาสาเพหิยาติวิโส อัตรัตโต สุขิโตวิรุณโน พุทธศาสเนอโร โค สุขิโต โห หิสาสาเพ หิยาติวิโส อัตรัตติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังวุติจยสวัสตวัสสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
วง นันทมานันทวาทิตนะครับ ขอเชิญได้บรรเลง ขับเสภา ที่อาจารย์นิ่มนวลหานทนงได้ประพันธ์ไว้ในอายุวัฒนมงคล เก้าสิบสอง ปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระธรรมพุทธิมงคล
กล้องใคร กล้องใคร
ลูกศิษย์ของพระคุณเจ้านะครับมารับ ของบิณฑบาตจากพระคุณเจ้านะครับท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
กล้องกล้องใครครับตอนเนี้ย
ท่านเจ้าคุณ
กล้องใครครับ
รองเจ้าคณะอำเภอท่านเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องเจ้าคณะอำเภอศรีประจันเจ้าคณะอำเภอหนองยะไซ
กล้องใครครับ จานกล้องใคร
เจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์เจ้าคณะอำเภอเดิมบางนางบวช
จานเจียครับกล้องใครครับ ได้ยินทำไมเนี่ย
ท่านเจ้าวาดวัดละหาร
ลุงแดงขยับมาหน่อยลุงแดงขยับ
บางบัวทองนะครับท่าน เจ้าคณะอำเภอบางปะมา
ลุงแดงลุงแดงงี้แหละขยับมาหน่อยขยับมาจากคนเนี่ยพอเลย
รองเจ้าคณะอำเภอสำชุก
ตอนเนี้ย
บางปะมาสองพี่น้องนะครับลูกศิษย์มารับไทยธรรม
ตอนเนี้ยกล้องผมอยู่ขยับอีกขยับอีก ซ้ายอีกตรงนี้ อ่าแล้วก็จับ
ที่ท่านบิณฑบาตนะครับ
ลงพอเลยครับ แล้วก็จะเอากล้องลงลุงแดงยาวเลย
ปลุกคน ให้รู้ตื่นชื่นเบิก บาน เป็นนักพูดนักเทศนา
อ่ะ
เป็นเถระนักปกครองของพระสงฆ์ ระเบียบของเคร่งวินัยฝ่าย กุศล จะ วัดประเสริฐเชิดชูตน สาธารณชนชูช่วยด้วยเมต ตา ประทานสร้างพระพุทธ ปุษยคีรี บารมีที่อุปถัมภก พระศาสนา ประดิษฐาน เข้าทำเทียมสูงเยี่ยมฟ้า
เส้นชัย นิรันดร์สมัยลือเรื่องเมืองสุพรรณ ขอให้คนถือธรรมน้อมนำศาสตร์ จงเปรื่อมปราดไร้ทุกข์ สบสุขสันต์ เทิดทูนชาติศาสนา องค์ราชัน ที่ยึดมั่นเพิ่มพูนศูนย์รวมไทย สูงยศศักดิ์อัครฐานสลิงคาร สินทรัพย์นับหลั่งไหล ร่ำรวยลาภสุขสรรเสริญเจริญใจ เกียรติเกรียงไกรก้องฟ้าสถาพร ให้อายุวันนะพละเลิศ พรประเสริฐสุขโขสโมสร จงแก่งกล้างดงามนามขจร นิรันดรสงบเย็นด้วยเห็นธรรม ครับพรหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมพุทธิมงคล มอบให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนท่านครับ ขอประชาสัมพันธ์อนุโมทนานะครับ คณะ ได้มาร่วมตักบาตรในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ขออภัยที่ท่านมาถึงตอนเช้ายังไม่ได้รวบรวมรายนามนะครับ ที่ได้แจ้งความประสงค์มาก่อนก็มี ท่านพระครูสิริวรธรรมภินันท์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วัดมะนาวนะครับ พระครูโสพลวีรานุวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี แม่สำรวยเกียรติคงพร้อมด้วยลูกๆนะครับ ท่านพระครูประพัฒน์พุทธิบัณฑิต พร้อมด้วย ญาติโยมนะครับ ครูอดิศรครูณัฐหทัยเนตรพระ นะครับเป็นเจ้าภาพตักบาตรภัตตาหารหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องนะครับ ท่านดรอุดมโปร่งฟ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ดรสุจิตราสุมัจฉาเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
ยังไม่มาครับ ไม่น่าจะไม่มาครับ
หลานๆของนะครับพร้อมด้วยคณะสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านดรสุภาวดีวิสุนานะครับ พร้อมด้วยคณะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง นางสาวจันทนาแจ้งประจักษ์นะครับ พร้อมด้วยคณะโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล นางสาววนิดาดีหลกธนกุลนะครับ พร้อมคณะ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี อาจารย์คุณเดชเปี่ยมฉายพันธ์นะครับ พร้อมคณะอาจารย์นิ่มนวลหานธนง อาจารย์นิสราโรจน์วิวัฒน์นะครับ ที่ ได้ประพันธ์บทเสภา คุณสุชาดาพวงโพสิรินะครับ สหความสุพรรณบุรี นายสมศักดิ์พลสวัสดิ์พร้อมด้วยคณะนะครับ จากโรงเรียนวัดวังน้ำเย็น พร้อมด้วยขนมถวายพระหนึ่งร้อยยี่สิบกล่อง นางสาวดวงฤดีแจ้งใจดีนะครับ พร้อมด้วยคณะจากโรงเรียนบ้านโพตะวันตก คณะสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี คณะสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครอบครัวจารุอารยนันท์ครอบครัวปิ่นวิเศษ คุณเกียรติภาปิ่นวิเศษ ทีมงานใบสีท่านปู่อำเภอศรีประจันนะครับ และก็ครอบครัววงสินชัย และก็ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่าน สุพิพัฒน์จองพานิชนะครับแล้วก็ ท่านสรชัดสุเกตนะครับนี่ก็เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อ วัดป่าเลไล ก็ท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอพระสังฆาธิการพระสงฆ์นะครับ ท่านเลขาธิการเจ้าคณะตำบลต่างๆนะครับท่านพระเปรียญเก้า ครับ มาร่วม รับอาหารบิณฑบาตในเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็มีภัตตาหารข้าวต้มเช้านะครับที่ยังไม่ได้ฉันก็ขอนิมนต์เลยนะครับ ถ่ายภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คณะต่อไปนะครับ
เสร็จแล้วลูก
วงนันทวาทิตนี่หลวงพ่อตั้งชื่อให้เลยนะครับ เดิมหลวงพ่อเป็นเจ้าคุณพระสิรินันทเมธีนะครับ มีดนตรีคณะนี้ก็วง
ตาเหลืองไม่ต้องเอาไปนะ
เข้าแถวนะครับต่อแถวหลังนะครับจะไวนะครับ
ขออภัยนะครับ
เชิญคณะต่อไปนะครับ ก็เชิญรับ ข้าวสารมงคลนะครับแล้วก็ปฏิทิน
ตกแต่งดีดา ม้วนบุพังมาลาหอมหอมถูกเทียนมาเวียนหอมถนอมป่า สุงาม
ข้าวข้าวมงคลนะครับข้าวมงคล แล้วก็ปฏิทินนะครับ
เคยมาในโลกา ยืนเลยครับยืนเลยนะครับไม่ต้องนั่งนะครับ บูชาเจ้า แก่น ออกนี้เลยครับ หยิบเลยลูกหยิบเลยลูกหยิบเลย หยิบเลยสองชุดเลย การสรรเสริญ แม่แม่แม่ด้วยแม่หยิบสิลูก แม่หยิบ
ยืนแล้วก็เดินมาเลยนะครับรองเท้าไม่ต้องถอด
คนไหนคนไหน
ต้องไปให้น้ำเกลือเขาต้องมีความดัน รู้ครับผมนอนตื่นขึ้นมาวันที่หนึ่งวันวันปีใหม่คนในจังหวัดเขาจะไปขอพร เขาไปเห็นเขาก็โทร พอโทรผมตื่นขึ้นมานั่งตรงนี้ มองในห้องเนี่ยมันเบลอไปหมดเราเป็นอะไรวะเข้าในวัดวันนี้ นี่ถ้าหากว่าอยู่โรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหมอสั่งให้รวมญาติแล้ว แล้วบางทีมันขึ้นไปสองร้อยกว่า มันก็นี่ สาเหตุ
ตาราม ท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธาภรณ์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ท่านเจ้าคุณพระราชพิพัฒนาภรณ์นะครับวัดหลักสี่ ท่านเจ้าคุณพระวชิระสิกขการนะครับวัดสระแก้ว ท่านพระท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีนะท่าน เจ้าคุณ พระสุพรรณวชิราภรณ์นะครับ ขอนิมนต์ขึ้นอาสนะสงฆ์ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับพระครูศรีราชานุวัฒน์นะครับ แล้ว ท่านเจ้าคุณพระศรีประจันตคณาภิบาลนะครับ หลวงพ่อเล็กนะครับท่านพระครูวิราชกาญจนธรรม นะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อำเภอทองผาภูมิท่านสรชัดสุจิตนะครับ ท่านผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นสสมาหลายสมัยแล้วนี่ก็ลูกศิษย์นะครับบวชที่วัดป่าเลไล ลูกศิษย์หลวงพ่อ พระธรรมราช พระธรรมมหาวีรานุวัตรหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลนะครับ